เฮ้ยเฮ้ยใครมากดวะ
หน้ากาก
ลืม
เฮ้ย
ว่าท่าเดินอ่ะพี่ ท่าเดินอยู่ไหนอ่ะ
แจ้งใบครับเอสอาจารย์เอส BlackRipper อาจารย์ครับแจ้งใบ
ไม่ยอมนะแบบนี้ไม่ยอมนะ
ไอเดินมันอยู่ตรงไหนพี่ทางท่าเดินอ่ะเห็นแต่ได้ท่าเดินอ่ะไม่มีหมดท่าเดิน
ถ้าเดินอะไรวะ
หน้ากากผมมันไม่ไม่ไม่โผล่ใน inventory ว่ะ
ยังยังต้องตอมอ
เออต้องต้องตอมอ
ใช่ใช่
ตอมอเข้ามา
ไม่ทันแล้วอะดิ
ทำไมทำอะไรอ่ะ
เขายังไม่เก็บกันหรอกครั้งหนึง
เอานี้ไว้ก่อนนะ
เนี่ยเดี๋ยวเขายังมากันไม่เยอะเนี่ยเดี๋ยวเราลุมเข้าไปเก็บเลยไหม
ดีครับดีได้จบไว
มันต้องมีคนกันด้วยพี่
ครับเรื่องฝั่งของเขามีแค่สองสองคันเองที่เหลือก็ของเราทั้งหมด
ก็มาพี่
เออชิงเลยไหม
จบเลย
เราเรารีบลุมจกเลยแล้วก็คอย
เออ
ไอ้นี่ให้เพื่อน
ก็ลุมจกไปเลยสิครับ
ที่เหลือให้แก๊งต่อก็ได้พี่ถ้าเกิดพลาดอะ
ใครที่มี
เข้าไปเก็บเลยเข้าไปเก็บเลย
ก็ก็
มันจะไม่มากันหรอก
เฮ้ยอุ่นไว้นี่หว่า
ล้อมล้อม
ได้นี่
ตรงไกลๆหน่อย
รีบเก็บรีบออก
เก็บได้ได้ไม่มีใครมา
มาแล้วมาแล้ว
จกมันจกมัน
อย่าไปสนใจสนใจเก็บเดี๋ยวเดี๋ยวอุ่นอุ่นเก็บเอง
ลงมาลงมา
มีแรงลุมมีแรงลุม
จกดิครับรออะไรครับ
มาก็ตายอ่ะมาเหอะ
มีแรงลุมครับ
เฮ้ยมันจบไม่ได้วะ
เดี๋ยวรอก่อนพี่ประมาณนาทีนึงอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเร็วเร็วเร็ว
ต้องรออีก
เออมา
มาแล้วมาไปโซนไหนไปโซนเพื่อนหน่อยเร็ว
มาแล้วมาแล้ว
ไม้ไปโซนเพื่อนหน่อยเร็ว
ไม่ไม่ต้องมุดกันเยอะก็ได้นะ
สายเข้า
โอ้โหถ้าจะมุดขนาดนี้นะโอ้โห
ซอมบี้
ชิบหายมุดกันใหญ่เลย
พี่พี่อยู่ข้างบนได้เราไม่ได้กดเก็บ
กันหน่อยครับกันหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวไปเอาให้
มันเก็บนานเหมือนกันนะเนี่ย
เหลือแค่การ์ดเหลือแค่การ์ดอ่ะเหลือแค่การ์ดอ่ะจะได้ต่อยกัน
อ้าว
เก็บไปเลยเก็บไปเลย
หมดแล้วเก็บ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 หมดแล้ว
เก็บเลยเก็บ
หมดแล้วเหรอไวเกิน
หมดแล้วหมดแล้วหมด
แล้วหมดแล้วหมดแล้ว
โอ้
ได้อะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยหมดแล้วเหรอ
เก็บหมดแล้วเก็บหมดแล้ว
หมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้ว
จริงจริงจริงหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้ว
จะไปไปไหนอ่ะ
เก็บหมดแล้วเก็บหมดแล้วใจเย็น
เก็บหมดแล้วใจเย็น
ต่อที่ต้องต่อ
โอ้อะไรวะ
หมดปะเนี่ยหมดปะเนี่ย
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วใช่ไหม
บอกว่าเก็บหมดแล้วเฮ้ย
แล้วเขาลงมาใส่กันใหญ่เลยเนี่ย
ป๊าป๊ามัน airdrop มัน airdrop มันขับรถไม่ได้ ป๋าใส่หน้ากาก
เอาเลย
เดี๋ยวเขาแทงถูกตัว
โดนอะไรวะเนี่ย
ตาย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 